ประภากรบุญเขต เจ้าวาดวัดลาดสำราญ เจ้าคณะตำบลท่าราชและพระปุชายะในตำบลท่าราช อันได้ขึ้นมาแล้วลำดับต่อไป ขอเจริญพร ในทองนี้เหมือนสุขผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านหนองประกุงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเจริญพร ช่วงนี้ประธาน จุดธูปเทียนเรารักษาความสงบพนมมือขึ้น
ครับผม จุด จับมาเจอ
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อความเป็นมงคล
พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพควโหอรังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ครับผม
เตรียมตัวกราบพระ กราบ
ครับผู้ใหญ่บ้านครับ
กราบ กราบ บูชา พระรัตนตรัยด้วยดอกไม้ธูปเทียนที่ได้เฮานำมายกพานขึ้น อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกะ
สวา
ส วากขาโตภะคะวะต ธัมโม ธัมมังนัมสสา มิกะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกะ เอาหันมาทาง คุณอาจารย์เนาะ คณะสงฆ์จะกราบท่านพระอาจารย์ก่อนเนาะ กราบ เอาญาติโยมกับอาจารย์พร้อมกันเด้อ ทำนะโมพร้อมกัน หันธรรมยังบุทธัสสะ ภะคะวะโตมุปปะคะนะมะกะลัง กะโลมันเส
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะกบลงจังหน่อย อา เท เล ปมาเทนะ ภวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเทเลปมาเทนะ ภวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต มหาเทเลปมาเทนะ ภวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต
สาธุ
อหังขมามิตุหิกมิตาพัง
อุกาสาอามะภันเต
อุกาสกยกรรมวจีกรรมมโนกรรมยันทุกวัดวัดทุกราชวิกัตตังกัตตังจะกระเปื่อย ของพระคณะสงฆ์อย่างพวกในราชวิทยา ทำหน้าจารย์ที่กำลังพระปานพระปานพระพุทธพระเมืองที่ธนาก็ดี ในที่ลับๆก็ดีขอเป็นดังอโหสิกรรมบรรเทาสุขโทษจากเขาก็เลยขอให้จิตชีวิตเกี่ยวก็เลยที่ปรินิพพานนิพพานปัจจโยโหตุยถาวริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวัยโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังมณิตังตุมังตังเดอุปมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรตุยถา มณีโชติระโสยถาสัพพิติโยวัชชันตุมะเตภวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวัตนาสิริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เข้าถวายเครื่องสักการะ หลวงพ่อ
ทุกท่านโมทนาสาธุพร้อมกันครับถวายปัจจัยครับสาธุ
หลวงพ่อให้โอวาทจักหน่อยเนี่ยท่านหน่อย
หลวงพ่อเรื่อง เจ้าคณะอำเภอ ของคณะสงฆ์ เอ่อวัดป่าชาลังสี แล้วก็ ญาติโยมทายกทายิกา เอ่อไม่ออก คุ้ม วัด หรือคุ้มเบิดอำเภอทรมเนาะ หลายบ้าน
หลายบ้านเยอะขนาด
เอ่อที่ได้มาร่วม ทำสามีกิกรรมในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อเป็น อามิสบูชาปฏิบัติบูชาอามิสบูชา มีอยู่สองอย่างทางพุทธศาสนาเฮาอามิสบูชาบูชาโดยอามิสคือดอกไม้ธูปเทียน สิ่งของเป็นปัจจัย ต่างๆเพื่ออาศัยของบรรพชิต ขนมนมเนย แล้วก็นี่คือ อามิสบูชา ปฏิบัติบูชาก็เป็นพวก เข้ามาปฏิบัติในเทศกาลของพรรษา ปฏิบัติจังแน่ ปฏิบัติเพิ่นว่าอยู่ใน บุญกิริยาวัตถุเฮานี่ล่ะ ทางสิไปบุญมันมาบุญด้วยสำเร็จด้วยบุญกิริยาวัตถุมีอยู่สามอย่าง ทานมัย ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน สองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ถ้าทุกคนรักษาศีลหาเบิดทุกคน บ่มีโรคพักก็ได้ ตำรวจบ่ถึงจำเป็นไปเสียค่า เงินเดือน หาคนมาเขาเวทเขายาก ยาก แต่ว่าเป็นอย่างนั้นมนุษย์มันจะแม่ ต้องมี ปกติหามีศีลเบิดทุกคนเฉพาะศีลหาปฏิบัติยันไป บ่มีโรคภัยก็ได้กฎหมายบ่มีก็ได้เท่านี้พอละจบละ แต่ว่าบานนี้บ่พอ เออบ่พอ บ่พอหยังว่าที่มันรักษาบ่ได้ พูดได้ทำไปได้ เออพูดได้ ทำบ่ได้ ก็ปกติก็มีอยู่ไทเฮามีอยู่ศีลห้าอยู่แล้ว ศีลไม้ ศีลห้าปกติ ผู้ปฏิบัติยกระดับจิตของเจ้าของคือดีก็มาวัน วันธรรมสวนะวันศีล ต่อไปเขาวัด เพื่อ รักษาศีลขึ้นสูงขึ้นไปคืออุโบสถศีลศีลแปด คือยกระดับของเจ้าของขึ้นมาอีก ทุกอย่างต้องเอา วันนี้ก็ เจริญภาวนาไม่ เจริญภาวนาใหม่เขาก็ไป อันไปนี่ไปวัดนั่นวัดนี่ไปฟังเทศน์ของนั่นมองนี่แน่ ฟังก็เห็นมีปัญญานำก็มีก็สุดสุสังลมเตปัญญา ฟังเลยดีก็มันจะมีปัญญา บางที ฟังไปแล้วไป ส่วนมากแล้วๆไปล่ะ แต่ย่ำคนตายเรามีพระไปเทศ เทศโดนแต่หลวงพ่อบอกว่า ห้วยขน้อยว่าท่านได้กินน้ำอยู่บ่ว่า บางทีก็ข้าวเดียวเถียงกับผู้บาเลยเถียงกับผู้เทศ ผู้ฟังกับผู้เทศ เออวนบ่ได้แต่แม่ เห็นหลายหม่องอยู่แต่แม่จนผู้บาเศร้าเทศก็มีเอง เทศบ่ได้ เพราะแม่ออกบอกให้เศร้านะบ่คุยมันบ่ได้กินน้ำว่า เฝ้าไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าคุยบ่ว่า เออเฮาไปฟังว่าคือเป็นว่า บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา เจริญภาวนาคือไปฟังหมองนั้นหมองนี้ไปครูบาอาจารย์พุทธเทศน์ไปฟังเป็นอบรมสั่งสอน หมองนั้นแน่หมองนี้แน่เฮาก็เกิดปัญญามีปัญญา ได้เป็นพลานิสงส์ในการเฮาฟัง เอ่อฟัง บัดนี้ก็ นั่นคือเพิ่นว่าบุญกิริยาวัตถุในทางพุทธศาสนาเฮา เอ่อทางที่ไปบุญมาแต่แม่ทำบุญก่อนอื่นศีลทานน้ำไม้การให้ทานสองรักษาศีล สามเจริญภาวนาไหมเจริญภาวนาไหม ที่บัดที่เฮาไปปฏิบัติมันไปจังหวัดเก้าวัดบ่
เก้าวัดขะหน่อย
โอ้ ตัวหน่อยนี่หลายกว่าเจ็ดวัดนี่เด้ เก้าวัด ไปปฏิบัติ ถ้าเฮาไปสามีกิกรรมในเทศกาลของพรรษา ก็เป็นการ ยกโทษในกันซึ่งกันและกัน เพิ่นว่าเฮาได้สลับความพลาดได้ประมาทกันในที่ต่อหน้าก็ดีในที่ลับหลังก็ดีคือที่ว่ากล่าวมาแล้ว ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม กรรมมาได้เฮาได้สลับความพลาดได้ว่ากันมาแล้วได้ตักเตือนกันกล่าวกันว่ากันให้เกิดให้มันเป็นอโหสิกรรม ส่วนมากมันที่บ่อโหสิกรรมก็เลยจะมันยากเรียน แม่นบ่ยากว่าสุดแนว ยากไปเรื่องก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนี่บ่เออ
บ่ม่อมตัวนี้เนาะกันนะ
เออบ่เรื่องมาใหม่แล้วเลยก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนั่นแน่แล้วคนบอกโอ้ย เออบ่ได้ยินดอกท่านได้ยินว่าโอ้ยพระผู้ใหญ่ซะมาเป็นจังซั่นบ่เป็นจังซี่บ่วิพากษ์วิจารณ์กัน เออบ่แม่นแต่เฮาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าหลักพุทธศาสนาเพิ่นได้เชื่อกรรม กัมมุนาวัติกิโลโกมนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรมเพิ่นได้เชื่อกรรมบ่ได้เชื่อบุคคล ส่วนมากเฮาบอกว่าโอ้ยไป ปฏิบัติธรรมไปฟังเทศน์บัดไหน ไปผู้เลิกผู้ลมเพิ่นว่า เออเราไปเลิกดงย่างเขาว่า เออไปพูดวัดป่าโพกวัดป่านานาสารเขาเจ้าเฮ็ดดีได้อเพิ่นว่า เออเคยถามไม่ออกประหลาดสบายอยู่ไม่ออกว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดดีเด้อเพิ่นดีแนวไหนถามเขาเจ้า ดีตัวเพิ่นว่าเกิดเพิ่นไว้ใส่เข้าไปในวัดเด้อเพิ่นว่านั่นบ่มองดีว่าซั่น เพิ่นว่าเกิบเกิบไผล่ะเกิบแต่เจ้าเกิบแม่นว่าซั่น ใส่ไปทางนอกเด้อเพิ่นว่า เอาก็เกิบใส่เจ้า วันบ้านเฮาเจ้าบ่อยากใส่มากก็จะใส่มาแต่บ้านที่ หรือไปจอดทางนอกเพื่อนก็เพิ่นที่เราว่าซั่น เอ่อบ้านนี้เพิ่นไปจัดให้ว่าเขาเจ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยระเบียบเรียบร้อยก็แต่เฮาเป็นผู้นั่ง เออเขายังไปว่าคืออย่างวัดธรรมกายที่เฮาไป โอ้ยเพิ่นนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งใส่บ่เป็นพระธรรมกายเลยเด้พาเบิดประเทศไทยเฮาไปนั่ง เออไปนั่งอยู่เขาบอกให้นั่งนี่ก็นั่งนะ เขาบอกให้นพนมมือกันพนมมืออยู่หั่นแหล้วตากแดดอยู่หั่นแล้ว ปีกผ่านมา ตากแดดมันเป็นสิหาวชั่วโมงอยู่บ่ นั่งอยู่หั่นแล้วเขาว่าก็นั่งอยู่หั่น เออมันเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้เพิ่นได้เสียกรรมนะพุทธศาสนาเสียกรรมผ่านกรรมยังบ่ดีอย่าไปบอกเขาเจ้าอย่าไปบอกขึ้นโอ้พระผู้ใหญ่เป็นจังซั่นจังซี่ เออบ้านอีกอบอีแก๊บนั่นนะมีอีกอบแหมเราคือเป็นจังซั่นแล้วคือเป็นจังซี่ เออที่เฮาก็วิพากษ์วิจารณ์กันในภาคข่าวตามภาคข่าวนอก อีหลีมันหมายถึงว่าเบิดบุญว่าแต่แน่
แม่น
ผู้เจ้าคุณแล้วก็เบิดบุญ
แม่น
นั่นล่ะคือกรรมเพิ่นว่าเบิดบุญเบิดโดนแล้วถ้าผู้นั้นไปเฮาได้ยินข่าวโอ้ยผู้นั้นไปกับผู้นั้นตั้งแต่ปีเท่านั้นเท่านี้ ก็แสดงว่าเราเบิดแต่แต่คุณ เจ้าคุณน่ะ แต่ว่าไม่ยกระดับเจ้าของไปซื้อตัวเจ้าของนะ ก็เลยไปสั่น อีหลีเบิดบุญแล้ว ก็ยังดีกว่าตายเนาะยังเห็นคนอยู่ นี่คือเบิดบุญบ่ตายว่าแม่
เบิดบุญคนละแบบเนาะกันหน่อยเนาะ
เบิดบุญคนละแบบเบิดบารมีว่าซั่นแม่
ครับ
ยกตัวอย่างคืออย่างคำว่าเบิดบุญเห็นว่านางนกกระยางขาว
ครับ
นางนกกระยางขาวนี่เป็นเมียของพระอินทร์ ผู้ละตั้งแต่นาง สุธรรมาสุ จิตตาสุหยังเนี่ย เมียไป ตายเลยมันไปเกิดอยู่อันนี้เบิดนางสุสดาเพิ่นฆ่าแต่แย่งแหวนเมื่อเราก็ได้บ่ได้เข้าวัดหมู่ บ่ได้ทำบุญแต่ว่าได้เป็นเป็นนางนกกระยางขาว พระอินทร์ได้ไปเกิดดีแล้วก็เลยคิดฮอดเมียว่าเห็นหนึ่งสองสามสี่ห้ามาเกิดด้วยกันเป็นสี่คนล่ะผู้หาไปไสบัดนี้ เล็กลงมาจนมาเห็นนางนี่เป็นนกกระยาขาวอยู่พี่เราก็ขาวสนใจเราอยู่เนาะ พอเราสิแย่งแว่นบ่ได้แต่งตัวเราดีเนาะ เลยไปเป็นนางนกกระยาขาว บาดนี้ผู้ผัวนี่เป็นพระอินทร์ไปเอาผัวเอาเมียขึ้นไป สิไปอยู่นำเฮ็ดสาจังให้ดีปานใดว่าแต่แม่นี่แม่มิตรแบบใดแม่สร้างมักแบบใดเอาไปอยู่อยู่ก็อยู่บ่ได้ นางนกกระยางขาวเป็นหยังบ่ได้บุญบ่มี บ่มีบุญบ่เรื่องบุญบ่ได้ไปเว้าเจ้าคุณเพิ่นน่ะนะ บ่ไปสร้างเพิ่นเด้บ่บ่ไปสร้างเพิ่นเด้
ครับ
อย่าไปเฮาอย่าไปสร้างเพิ่นอย่าไปวิจารณ์เป็นตัวที่ตัวแดน เอ่อนั่งกอบก็อย่าไปสร้างเราแห้งหลาย อาจสิเป็น อ่า มาทดสอบก็ได้ว่าแต่แม่หรือว่าเป็นเวรเป็นกรรมกันมาแต่ก่อนก็ได้ แต่ว่าเพิ่นว่าเสื้อกรรมบ่เสื้อมงคล มันสิเป็นเวรมันได้แต่ข้างก่อนบ่ก็ได้ อย่าคือ อ่า สารีบุตรจังซี่ หรือโมคคัลลาโมคคัลลามา เฮ็ดหยังล่ะตี จักขาหยังก็ขาหยังคือกัน บัดในที่สุดบัดเล่าก็ขาเราสิตายเราบ่หนีบัดเดี๋ยวเขาสิขาบ่หนีเด้ เออแล้วคนที่เฮาปัญญาได้บัดนี้เขาเฮียนจักหลอกก่อนได้ดีบัดใดญาติเขามาขา แม่นบ่ญาติเขามาปล้นนำ เออบ่ต้องญาติหรอกคันบ่มีเวรต่อกันมันบ่สามารถไปหยังได้ เออว่าเพิ่นเป็นเวรเป็นกรรมกัน อันนี้ก็คือกันอันที่เฮาคือกันปฏิบัติ อยู่บ่ได้ก็เบิดกรรมแล้วเบิดเวรแล้วอยู่บ่ได้ว่าแต่แม่ เออมานี่เพิ่นก็เลยว่าเสือกรรมเสือมงคล ไปฟังผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเทศน์เพิ่นว่าจังซี่คือสิแม่นความเพิ่นนี่บ่แม่นหนังสือนี่คือกันแต่ตัวเฮากันในหนังสือก็ได้ เออก็จะแต่งมากับตัวเฮาคือกัน จักตัวบ่ตัวเฮาอ่านเบิ่งซะก่อนพิจารณาเบิ่งซะก่อนบ่ได้พิจารณา เสือกรรม อ่าบ่เสือมงคลบ่เป็นคนมงมงคลตื่นข่าว ได้ยินเขาว่าเจ็บขาหรือว่าน้ำทิพย์อยู่พุ่นแล้วมันดีว่าซั่น
อืม
แต่เอามาจักหน่อยมาใส่มีแห้งเพิ่นว่า เออมาท่าท่านี่ มีแห้ง มันก็เป็นไปบ่ได้ น้ำยังสิดีแต่ นั่นเพิ่นว่ามงคลตื่นข่าว เอ่อต่อไปให้ไปไหว้พญานาคเพิ่นว่า โอ้โหพญานาคอยู่ไสบ่ล่ะพญานาคบ่ทันได้ไปจักเที่ยได้นี่ก็ได้
คำชะโนด
คำชะโนดพุ่นล่ะ ได้ยินแต่ชื่อ
ค่ะ
เอ่อบ่ได้ไปจักเที่ยหรอก บานนี้ก็มาถือบานนี้ซุมื้อก็มาอีกบานนี้สิได้มีขวัญยากแค่บานยากหลายได้บานนี้เวสสุวรรณบานนี้ ลางคนก็ถือเวสสุวรรณ มันก็ผิดฮีตผิดคองแต่เฮาในฐานะว่าพุทธศาสนา ไปถือเวสสุวรรณไปยกพระยศสูงกว่า พระพุทธเจ้าพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเฮา ก็บ่ได้เวสสุวรรณนั่นเป็นหัวหน้าผี เออเวสสุวรรณแสดงว่าเขาไปถือผี ถือผีใหญ่นะ ผู้ใดเขาเวสสุวรรณ เพิ่นก็เขาหรือบ่เขาแต่ว่าเฮาอยู่ในอันนี้เฮาไปปฏิบัติได้อยู่ แต่ว่าอย่าให้มันล้ำเกินไปจากพุทธศาสนาเฮา ล้ำไปหันมันก็ผิดฮีตผิดข้องเพิ่นว่าผิดฮีตผิดข้องผิดทำนองข้องธรรมเพิ่นว่า ผิดเลยจะได้บาดแก้ยากไม่ได้ผิดแล้ว ทีนี้มันคือกันกับเฮาไปเข้าศาสนาคริสต์สิกลับมาเข้าศาสนาศาสนาพุทธนี่ ลงน้ำผู้ได้ อาราธนาศีลให้ศีลได้พรลงไป สามรอบสี่รอบเฮ็ดเที่ยสิได้เที่ยสิขึ้นมาสิขึ้นมาบ่ มันสิปลุกเสกขึ้นได้บ่นะ อันได้ไปแล้ว ผิดฮีตผิดข้องเฮาเพราะฉะนั้นเฮาก็พอดีญาติโยมเฮาได้มาร่วม ทำสามีจิกรรมก็เป็น มงคลเป็นสิริมงคลแก่ทั้ง สองฝ่ายทั้งคณะสงฆ์เฮาได้สลับมาปาดกัน บอกพื้นกัน หรือไป เออ
แน่มึงหนา
เออบอกพื้นกันก็เลยขออโหสิกรรม ปาดีก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครอง ทั้งหลวงพ่อคณะสงฆ์ท่านเจ้าคณะอำเภอ ที่มาร่วมแล้วก็เป็น ทำสามีจิกรรมและญาติโยมเฮาทุกคนประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละพุทธิปาราตีตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
มันไม่ได้หนุ่ยไม่ใส่ ไป เรื่องพระนามประเทศเรา
เมื่อน่ะ
เออ เราเดี๋ยว เอาไปมาล่าบอกเนาะกราบพระพร้อมกันเด้อ
ครับครับเดี๋ยวครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สว
สวา
คาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบอีกสามครั้ง
เดี๋ยวขอจะครับขอจะ
อ่า ลงได้ โอ้ถ่ายรูปได้เอาเจริญพร เออยี่สิบล้าน เอาบุญเมื่อนั่งเลย
ครับผมครับผม
เอาเอาเอา
เอาไปเลยครับพ่อ
ไปกันได้ไหม
ครับผมครับผม
เก็บเก็บด้วยเอาบุญไปด้วยหลวงพี่
ครับ
หลวงพี่ไหน เอาบุญไปด้วย
ครับผม
บุญบุญบุญของใคร เอออย่าลืมบอกโยม เอาบุญไปด้วย แล้วก็ละอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเจริญพร ใช่ฟังฟัง เอาบุญเมื่อนั่งเด้เอาบุญเมื่อนั่งเด้อ ค่อยๆลง เออมือกล้องมหามุย
หลวงพ่อมุ่นไปทางขาขายไหมขนาด ครับก็ขออนุโมทนาสาธุดังๆกับทางหลวงพ่อท่านพระครูกิติวรโสพลครับ เจ้าคณะอำเภอร่มธรรมยุทธเจ้าวัดวัดประชารังสฤษดิ์ครับโมทนาสาธุก็ไม่ออกนะครับพอออกพุทธศาสนิกชนกลุ่มวัดประชารังสฤษดิ์ชาวอำเภอร่มทุกท่านนะครับโมทนาสาธุกับท่านประธานสภานำนะครับแล้วก็พ่อผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้านเนาะ ชุมชนกลุ่มวัดประชารังสฤษดิ์ครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตออกอากาศไลฟ์สดนะครับเป็นเตียลึกน้ำนะครับโดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูประภากรบุญเขต เจ้าคณะตำบลตลาดจังหวัดสำราญนอกครับอ่ะกราบลาครูบาอาจารย์เด้อนะครับบัดเนาะ เอออ่ะ สาธุครับต่อไปไปวัดไหนครับ วัดหงยุ่งเนาะไปหาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวาริชำราญครับ อ่ะก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยครับโชคดีมีชัยสุขภาพไร้แข็งแรงครับ หลวงพ่อพระครูกิติวรโสพลเจ้าอำเภอกระร่มก็ขอเชิญในทางดีขึ้นไปครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับสุขภาพแข็งแรงครับพ่อผู้ใหญ่บ้าน พ่อผู้ซอยนะครับอบต ท่านประธานสภาศรีสุตาพรนิชัยนำนะครับเนาะ แต่ประธานสภาครับ แนวสมอนั่งนะครับ แนวสมอนั่งเนาะแนวสมอ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับเนาะหลวงพ่อพระครูภาคกรบุญเขตเจ้าอธิบดีท่านพระสำราญกับเมตตา นะครับรับ สามิจิกรรมแล้วขออานิสงส์บารมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาครับให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งสบายพระไว้แข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยไปแลกให้ถึงเลขครับเนาะวันที่หนึ่งสิงหาขอให้ถึงเลขร่ำรวยนะครับ เอออ่ะสาธุครับ โดยกระผมธรรมพิสุทธิ์วงคำเหลาครับผู้ช่วยปราชญ์พระพุทธราชมหามุยนะครับสังฆรีวัดป่ามหาวัดบ้านลูกหลานพระอุบลนะครับวันนี้เนาะได้ต้อนรับครูบาอาจารย์จากกระร่มครับ และชาวชุมชนวัดประชารังสิตและอำเภอร่มครับ จบไลฟ์สดแล้วนะครับโมนาสาธุครับ เดินทางต่อไปวัดเหมือนกระยุ่งครับขอให้ท่านสติภาพครับโชคดีมีใจว่างไปแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีนะครับ สาธุครับขอบพระคุณครับ